อ่อมเขียดพี่น้อง อ่อมเขียดขาคำ เขียดตะป่องบ้านเฮาแหละครับพี่น้อง นี่ครับผม ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดแล้ว นี่ครับ บักบวบ บักบวบกับผักขะแยง แล้วก็ผักแกนขมพี่น้อง นี่ผักแกนขม นี่ผักขะแยง บักบวบเสริมนี่จักหน่อย อันนี้ก็หอมบัว หอมบัวครับ หอมบัว หอมแดง เดี๋ยวผมจะเอาไอ้บักบวบลงก่อน บวบลง เขียดนี่คราวเดียวก็สุกแล้วพี่น้อง เอาผักแกนขมลงไปเลย สะเดาดิน สะเดาดิน ผักขะแยงใส่ทีหลังก็ได้พี่น้อง ลงไปเลย ใส่สมุนไพร ปิดฝาไว้จักคราวก่อนพี่น้อง ปาติโท ลูกโดดใส่ลงไปพี่น้อง ผงนัวใส่ลงไป ปาดพี่น้องเอ้ย หอมเลยเด้อ บัดนี้หอมแล้ว น้ำปลา น้ำปลา ซิมรสชาติก่อนพี่น้อง รสชาติเป็นจั่งใด เป็นไงรสชาติ มา เข้าท่าเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ต้นหอมพี่น้อง หอมบัวใหญ่ ใส่ลงไปเลย สมุนไพรล้วนๆ ปาด พี่น้องเอ้ย ผมใส่ผักหลายๆ ครับพี่น้อง ให้มันได้แบบเหมือนๆ กันนะ แบบแซ่บๆ สมุนไพรล้วนๆ นะพี่น้อง พระเอกของเฮา ผักขะแยงบัดนี้พี่น้อง ผักขะแยงตบท้าย ไปพี่น้อง ขึ้นโต๊ะกินนำกัน กินข้าวนำกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำบ่าวปูครับพี่น้อง อ่อมเขียดน้อย จักเป็นอ่อมจักเป็นแกงพี่น้อง น้ำไหล ผมย้านบ่ได้ซดน้ำ เก่าพี่น้อง เขาวางนี่บ่ได้ดอก วางข้างล่างแหละพี่น้องมา กว่าสิแล้วก็ใช้เวลาเติบอยู่เด้ แจ่วก็จนแห้งหมด น้ำใส่จักหน่อยนะ พอได้จ้ำพี่น้อง อากาศมันเย็น มื้อสองมื้อมาอากาศเย็น ดูแลสุขภาพพี่น้อง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ของแพงนะพี่น้อง เขียดนี่ มา มาพี่น้องมา ผมใส่บักบวบเสริมนิดจักหน่อย เพราะมันหอมมีรสชาติ กระดูกกรอบด้วยวะ เขียดตาป่องบ้านเฮาน่ะพี่น้อง ขีดละ 50 บาท พยายามเม็ดบ้าหันพี่น้องเบ็ด พยายามเบ็ดมาว่าลักเบ็ดกันจ่อยโอ้ยเงินไหล โจรกระจอกแห้งพี่น้องเอ้ย ยังมีอยู่เลยพี่น้องแบบนี้ ปลาเนี่ยปลดเอาไปเลยปลาเนี่ยพี่น้องผมไม่ได้ว่าดอก อย่าลักเบ็ดผมไปหรอก ผมสั่งมาจากต่างจังหวัดผม ขอเอาปลากินโลดผมไม่ได้หวง นี่พี่น้องเขียดยั่วๆเลย ขาสี่ก็ได้ เฮ็ดแห้งมาเลยพี่น้องมันสิมุน ยั่วๆเลยพี่น้อง บางตัวน้อยแฮงก็แนมบ่เห็น ถ้าเอากินมันหมดพี่น้อง มันสมราคามันแพง โอ้ย จามบักพริก อีกจักหน่อยเดี๋ยวก็ว่าได้กินอึ่งนะพี่น้องเอ้ย เขาว่าฝนสิมาไวในปีนี้ ช่องบ่าวปูลงคลิปอึ่งบ่ได้เด้พี่น้อง ติดเหลืองหมด อึ่งนี่ เช้ากินมันหมดพี่น้อง เสียดายมัน ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มาอ่อมเขียดอ่อมอันนี้ จักอ่อมจักแกงเนาะพี่น้อง น้ำไหล ผมยังบ่ได้ซดน้ำ จะได้ก็แล้วแต่พี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับ ช่องบ่าวปูสะออนอิสานครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมผลงานเพลงนะครับ ที่ผมปล่อยออกไปนะครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจะอยู่ที่พี่น้องครับ ให้การสนับสนุน ผมจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาเรื่อยๆ พี่น้องได้เบิ่งกัน ให้ชมกัน ให้ฟังกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวปูสิพาเฮ็ดหยังกินข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็ใส่เบ็ด ไปยามมาหันถืกเขาลักสองหลังพี่น้อง บ่ได้พอโต มื้อเช้าย้านเขาไปเอาไปเบิดอยู่ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ